สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีธนูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ จะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของคำว่าการเงิน การงานสุขภาพ ความรักคนในครอบครัวนะคะ ก็ตั้งแต่เช้านะคะ จนเย็นละนะคะ เย็นก็ประมาณ บ่ายสามครึ่งนะคะ บ่ายสามครึ่งแล้วเนาะ ก็คือแบบอัดคลิปแบบรัวๆเลยนะคะอ่ะเรามาดูที่ราศีของธนูเนาะ guideline ชีตของราศีธนูนะคะ เดือนนี้บอกว่า healing energy อ้อยน่าลืมแนะนำตัวเองเนาะบางท่านจะเป็นคนใหม่นะคะอาจจะยังไม่รู้จัก ถ้าอยากรู้ว่านีน่าเป็นใคร มาจากไหนก็คือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot online.com ได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะ แบบส่วนตัวกับนีน่านะคะ คือ @ninatarot เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มีแอดนำหน้าแล้วก็ ninatarot นะคะ โอเค healing energy เนี่ยก็คือเป็นการรักษาระดับพลังงานของตัวเอง พลังงานบวก พลังงานได้หลายอย่าง การบำบัด สภาพจิตใจ การบำบัดสุขภาพของตัวเอง การดูแลตัวเอง พลังงานด้านบวกนะคะ การดูแลรักษาตัวเอง ให้รอดปลอดภัยนะคะ อันนี้คือฝากมาบอกชาวราศีธนู ทีนี้เรามาดูที่ราศี มีมังกร มีน แล้วก็พฤษภ มังกร มีน พฤษภนะคะ 3 ราศีนี้ที่จะมีบทบาทในชีวิตของคุณ เลขที่ถูกโฉลกจะเป็นเลข 1 3 แล้วก็ 4 นะคะ ที่เรามาดูไพ่พระพุทธเจ้ากันบ้างนะคะ ให้คำแนะนำในการดำรงชีวิตของคุณว่า สมบัติชิ้นแรกของคุณก็คือการที่คุณได้ดูแลคนรอบข้าง ได้ดูแลคนที่คุณรัก นะคะ จงรักษาพวกเขาเอาไว้ ความล้มเหลวนี้จะทำให้คุณอะแข็งแกร่งมากขึ้น คุณอาจจะกำลังเจอเรื่องราวที่รู้สึกว่ามันหนักกับชีวิตของคุณ แต่มันทำให้คุณอะแข็งแกร่งมากขึ้นนะ ลองใช้วิธีการที่หลากหลายในการแก้ปัญหา นะคะ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณนะคะ จงตั้งใจทำสิ่งนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณนะคะ อันนี้คือคำแนะนำในการดำรงชีวิตนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อที่ไพ่ทาโร่นะคะ มาดู 10 ใบ การเงิน การงานสุขภาพ ความรักคนในครอบครัวนะคะ ใบแรกนะคะThe Magician 3 เหรียญ 10 ถ้วย 8 ดาบนะคะ 6เหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะ 4ไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า เดวิล แล้วก็1ดาบ โอเค อันนี้คือภาพโดยรวมของชาวราศีธนูนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน อ้าว นี่เดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกาเนาะ นี่น่าก็ลืม เดี๋ยวนะ ธนูในเดือนนี้เป็นเดือนที่ เรียกได้ว่า อุปสรรคเยอะ แต่ต้องข้ามไปให้ได้ อุปสรรคเยอะ แต่ต้องข้ามไปให้ได้ คำว่าอุปสรรคเนี่ยคืออาจจะเป็นอุปสรรคในด้านของความคิดของเราเอง สุขภาพ ปัญหาสุขภาพก็ได้ ความคิดก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นสุขภาพ หรืออาจจะเป็นปัญหาอย่างอื่นก็ได้ ซึ่งนี่น่ารู้สึกว่า คุณต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง ต่อให้เจอความยากลำบากแค่ไหน คุณก็ต้องสู้ เพราะทุกอย่างมันคือบทพิสูจน์ บทพิสูจน์ความสามารถ คุณต้องฝึกฝน คุณต้องเจอประสบการณ์อีกเยอะ ในด้านของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงาน เรื่องของความรักก็ตามนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันต้องยืนอยู่บนคำว่าอาศัยคำว่าความกล้าหาญของคุณเองด้วยนะคะ คุณต้องอยู่บนความเชื่อมั่นของตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะสามารถชนะปัญหาได้ ความเป็นหนึ่งดาบนะ นีน่ามองว่า มันมีได้หลายแง่มุม ความหมายได้หลายมุม ได้หลายมุมมอง มันหมายถึงคำว่าชัยชนะกับสิ่งที่คุณแลกมาอย่างเหน็ดเหนื่อย ถูกไหมคะ หรือที่คุณต้องสู้อดทนสู้อย่างเหน็ดเหนื่อย แล้วก็สิ่งนั้นน่ะ นีน่ามองว่า มันเป็นหลายๆเรื่องที่คุณต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำว่าเงิน งาน ความรัก สภาพจิตใจ คุณมันมาครบรสเลยอะ เดือนนี้ ครบรสจริงๆ แล้วก็เป็นเดือนที่ มองว่า ธนู เป็นราศีที่อดทนมาก เป็นราศีที่ คือมีความโดดเด่น มีพรสวรรค์เป็นของตัวเอง ความโดดเด่นหรือพรสวรรค์นี้ในที่นี้คือว่าต่อให้คุณไม่ได้เก่งหรือไม่ได้เชี่ยวชาญด้านไหนก็ตาม สุดท้ายคุณจะทำออกมาดีมากๆ แม้กระทั่งเรื่องของสภาวะอารมณ์ความรู้สึก คุณอาจจะอ่อนไหวกับบางเรื่อง แต่พอมันไปเจอ แต่พอเวลาที่คุณไปเจอมันจริงๆอ่ะ คุณกลับทำได้ แล้วก็เอาชนะกับปัญหาเหล่านี้ได้ นะคะ คุณ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าต้องพึ่งตัวเองนะ จริงๆธนูอ่ะเป็นราศีที่ต้องพึ่งตัวเองมาตลอดแต่เดือนนี้ก็ต้องบอกย้ำเลยว่าต้องพึ่งตัวเองเช่นเดิม มีความเป็นตัวตนค่อนข้างสูงแล้วก็คุณเป็นคนที่รักอิสระนะคะ คุณเป็นคนที่ เวลาทำงานเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยคือเรียกได้ว่าต้องทำคนเดียวถึงจะออกมาดี ทำงานเป็นกลุ่มอ่ะไม่ค่อยดีไม่ค่อย work แล้วก็ที่สำคัญก็คือ คุณเป็นคนที่ทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น เดือนนี้อึดอัดใจเรื่องของความรักชีวิตคู่ด้วยนะ อึดอัดใจเรื่องของความรักชีวิตคู่อาจจะหมายถึงเป็นลักษณะเหมือนกับว่ามีบุคคลที่3เข้ามาแทรกนะคะในชีวิตคู่นะคะอึดอัดใจเรื่องของความรัก8ดาบ นะคะ เรื่องของความรักอึดอัดใจมากความเป็น8ดาบก็เรียกได้ว่าทุกอย่างอยู่ในสภาวะที่มันดูเหมือนมีปัญหามืดแปดด้านแล้วบางทีคุณพยายามหาทางออกอยู่แต่ก็รู้สึกว่ายิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บหรือยิ่งดิ้นก็ยิ่งผูกมัดตัวเอง เดือนนี้คุณ เงินกับงานคุณไม่ค่อยมีปัญหาแต่คุณแค่รู้สึกว่ามันเหนื่อยกว่าจะได้มามันยากแต่ปัญหาของคุณส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นเรื่องของความรักที่เวลาเจอกันหรือคุยกันส่วนใหญ่แล้วจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ ไม่แฮปปี้เวลาคุยกับคนคนนี้เวลาคุยกับ คนที่อยู่ในชีวิตของคุณอะนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะเรื่องของงานกับเงินนะคะเช่นถ้าใครที่ทำงานอะไรอยู่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจเป็นข้าราชการหรือพนักงานประจำก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณลงทุนหรือสิ่งที่คุณไปดีลเอาไว้ มีโอกาสที่จะได้แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย มาดูเรื่องของบริวารกันบ้างนะคะบริวารญาติพี่น้องนะคะพึ่งพาอาศัยได้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะคะคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลานะคะนี่คือญาติพี่น้องแต่ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพของชาวราศีธนูอ่ะนี่น่ารู้สึกว่า คุณจะมีอาการเจ็บบริเวณนิ้วเท้าฝ่าเท้านะคะนิ้วเท้าลิ้นเป็นแผลร้อนใน ระบบสายตาแล้วก็มีอาการ อึดอัด ไม่สบายตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิ้วบางคนอาจจะไปทำคิ้วสักคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิ้วเป็นแผลแล้วก็มีการหูอื้อนะคะอันนี้คือสุขภาพของคุณแต่ถ้าเป็น คุณพ่อคุณแม่ของคุณสุขภาพโดยรวมมองว่ายังแข็งแรงอยู่นะคะไม่มีอะไรให้กังวลมากต่อให้แกป่วยไม่สบายก็มองว่ายังแข็งแรงอยู่นะคะ เขาเรียกว่าอาการไม่ได้ทรุดนั่นแหละเนาะ อ่ะทีนี้อันนี้คือเรื่องทั่วไปแล้วเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินนะคะเอาช่วงต้นเดือนการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างโดยรวมก่อน เข้าเยอะออกเยอะเข้า 10% ออก 70% น่ะ นะคะแต่บริวารเนี่ยไม่ค่อยได้สร้างปัญหาให้หรอกนะคะคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ย มันหมดไปเพราะตัวเราเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะหมดไปเพราะตัวเราเองด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ ส่วนในช่วงกลางเดือนล่ะการเงิน เงินที่คุณรอคอยอยู่มันจะเข้ามาถ้าคุณรอเงินก้อนจากผู้ชายคนคนหนึ่งนะคะมีโอกาสที่จะได้ไหม มีโอกาสที่จะได้แต่อาจจะได้ไม่เต็มจำนวนที่หวังเอาไว้หรือถ้าคุณไม่ได้มีลูกหนี้นะคะก็อาจจะหมายความว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่นำโชคลาภมาให้คุณก็ได้ช่วงกลางเดือนนะคะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงดวงก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่า ลูกค้า กลางเดือนเนี่ย มีลูกค้าเข้ามาติดต่อเยอะแต่ว่าการปิดจ็อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะปิดจ็อบเรื่องของ ปิดจ็อบการเงินอย่างเงี้ยคือบางทีอาจจะปิดจ็อบได้ไม่เยอะเท่านั้นเองนะคะ ช่วงปลายเดือนสิ้นเดือน ในเงินจะเข้ายากหน่อยนะ บางคนโชคดีตรงที่ว่าเป็นข้าราชการเนาะเงินเดือนประจำเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างก็จะมีเงินเข้ามาอยู่จากรายได้ประจำแต่ว่าถ้าเป็นรายได้จากคำว่า ช่องทางอื่นๆอาจจะยังไม่มีเข้ามาเท่านั้นนะคะอย่างเช่นแบบช่องทางจากการแบบเป็นงานเสริมอย่างเงี้ยค่ะขายของออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเงินอาจจะเข้ายากหน่อยนะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะน้อยนะคะ แต่ดูแล้วโดยรวมก็คือบริวารญาติพี่น้องของคุณไม่ค่อยสร้างปัญหาให้คุณเดือดร้อนสักเท่าไหร่นะในเดือนนี้นะคะเรื่องของการเงินนะ เรามาดูกันต่อนะคะก็คือ การงานนะ หิวน้ำ การงานนะคะ การงานต้นเดือน การงานต้นเดือนเนี่ย ถ้าใครที่ รอผลในเรื่องของการประกาศผลในเรื่องของการโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือโยกย้ายสถานที่ในเรื่องของการทำงานเนี่ยบอกเลยว่าต้นเดือนอาจจะแบบยังไม่ได้ยินข่าวดีในเรื่องของการโยกย้าย สิ่งที่คุณรออาจจะต้องแบบผัดรอไปก่อนนะคะอาจจะมีการแบบ เปลี่ยนช่วงเวลาบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยรอตั้งแต่ต้นเดือนต้นเดือนยังไม่ได้อะอะไรประมาณนี้เหมือนเขาให้รอไปอีกอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือเรื่องงานหรือว่าถ้าใครในเชิงเดียวกันก็คือถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือเป็น ธุรกิจส่วนตัวก่อนเนาะก็จะมองว่า ลูกค้าที่ดีลเอาไว้เนี่ยรู้สึกว่ามันดีลยากหรืออาจจะหมายความว่าเราเสียเปรียบ นะคะมีการเสียเปรียบในเรื่องของการดีลงานกับลูกค้า เขาจะได้เปรียบเยอะจากเราอะไรเงี้ยนะ หรืองานประจำก็คือ มองว่า งานเก่าก็ว่ายากแล้วยังเคลียร์ไม่เสร็จงานใหม่เข้ามาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงกลางเดือนเป็นยังไงบ้างไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานเลย นะคะที่สำคัญก็คือบริวารเนี่ย สร้างปัญหาให้เรื่องงาน คือบางทีอาจจะไม่ได้ช่วยเราเต็ม 100% ไม่ค่อยได้ช่วยเราก็เลยต้องแบบมาทำเองเคลียร์ปัญหาเองเลยรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งๆอะนะคะ ช่วงสิ้นเดือนล่ะ สิ้นเดือนงานเป็นยังไงบ้างโอ้ยงานที่คุณรออยู่ ลังเลใจอะไรบางอย่างเรื่องของการทำงานจะมีการตัดสินใจในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็ผลงานออกมาดีมากๆบางคนอาจจะหมายถึงว่า มีลูกค้ามีงานเข้ามาเยอะนะคะลูกค้าจะเยอะ สั่งออเดอร์สั่งสินค้ากับคุณหรืออาจจะหมายถึงว่าคนที่ทำงานประจำก็อาจจะหมายความว่ามีคนมาติดต่อประสานงานคุณค่อนข้างเยอะจะมีงานเยอะมากอะช่วงสิ้นเดือนนะคะ โอเค อ่ะต่อไป เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักนะคะ ความรักนะคะเอาคนโสดก่อนเนาะคนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างมีโอกาสที่จะแบบได้สละโสดไหมคนโสด คนโสดทำไม คือ มีโอกาสที่จะได้ เป็นคนเก่าๆในชีวิตที่ทะเลาะกันไป ไม่นานมานี้เองจบกันไปเมื่อไม่นานมานี้เองมีโอกาสได้กลับมา แบบรีเทิร์นอีกครั้งหนึ่งอะ คนที่จบไปแล้วอะ นะคะแสดงว่าคุณ ก็ไม่เชิงว่าจะโสดจะสละโสดนะเพียงแค่ คนโสดในที่เนี้ย เนาะอย่างที่บอกก็คือทะเลาะกับคนในชีวิตน่ะแล้วเขาจะกลับมาง้อกลับมาเจอหน้ากันกลับมาคืนดีอีกครั้งหนึ่งอะ นะคะอันนี้คือคนโสด สถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ตัวของคุณ คุณน่ะ อยากได้ความชัดเจนนะแต่คุณยังรู้สึกว่า สิ่งที่จะต้องชัดเจนน่ะมันยังไม่เพียงพอสำหรับคุณเขายังไม่เพียงพอสำหรับคุณเขายังไม่ชัดเจนกับคุณเลยในบางครั้งบางทีอ่ะเขาแทบจะ หันหลังให้กับคุณด้วยซ้ำในบางเรื่องนะคะแต่ไม่ใช่ว่าปกปิดนะเพียงแค่ ไม่ให้ความพร้อมหรือความชัดเจนแล้วก็มองว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจนหรือตัวคุณเนี่ย ก็คือ อารมณ์มันหลายแบบอะ ฉันอยากได้ความชัดเจนกับคนคนนี้ แต่ฉันก็ยังรอ ความหวังจากคนคนนี้อยู่ว่าเขาจะชัดเจนกับเราสักวันหนึ่ง เหมือนคุณรอแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรกับใครเลยนะ มาดูกันต่อที่คนมีคู่นะคะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง ดูคุณเบื่อหน่าย เซ็งอะ <laughs> แล้วก็คุณดูนิ่งมากๆนะคะ น่าแนะนำก็คือต่อให้เจอปัญหาอะไรก็ตามในช่วงนี้คุณต้องนิ่งอย่างเดียว นิ่งเท่านั้นน่ะถึงจะรอด รู้ว่าเบื่อเซ็งแน่นอนณตอนนี้นะคะ เบื่อเซ็งอะไรอะ เบื่อเซ็งตรงที่บางที อาจจะไปเจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกอารมณ์ร้อนหงุดหงิดอะเนาะ ต้องใจเย็นๆนะ แล้วก็ที่สำคัญคนรักของคุณ คู่รักของคุณช่วงนี้เขาก็ดูหงุดหงิดมีปัญหาเหมือนกันนะคะ คือ ถ้าต่างคนต่างอารมณ์ร้อนใส่กันก็คงจะไม่ค่อย work แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก คือต่อให้ทะเลาะนะ ต่อให้ทะเลาะกันเรื่องของบุคคลที่3ก็ตาม ก็มองว่ายังไงตอนนี้คือคุณ ต้องนิ่ง แล้วก็โฟกัสอย่างเดียวคือเรื่องเงินกับเรื่องงาน อึดอัดใจทั้งสองฝ่ายแหละดูแล้วอ่ะ อึดอัดใจทั้งสองฝ่าย แต่โดยรวมคือ คุณผ่านไปได้ คุณผ่านไปได้ นะคะอ่ะโอเค อันนี้ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ